ทันทีที่เวลาออกเดินทางเปิดขึ้น เรือที่รออยู่ก็ถอนสมอ เรียงแถว และแล่นออกจากท่าเทียบเรือ มุ่งหน้าสู่ทวีปแอนตาร์กติกา แม้ว่าเรือวิจัยเหล่านี้ทั้งหมดจะมุ่งหน้าไปยังทวีปแอนตาร์กติกา แต่เส้นทางของพวกมันค่อนข้างแตกต่างกัน เรือวิจัยส่วนใหญ่ไปที่คาบสมุทรแอนตาร์กติกา และหมู่เกาะเซาท์เชตแลนด์ และมีเรือเพียงไม่กี่ลำเท่านั้นที่ไปที่ทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งมีสภาพอากาศที่รุนแรงกว่า ดังนั้นหลังจากออกจากท่าเรือไปได้เพียงไม่กี่สิบไมล์ทะเล เรือทั้งหมดก็เปลี่ยนทิศทาง และเส้นทางของพวกมันก็กระจัดกระจายไป จุดหมายแรกของเรือวิจัยอีเลียดคือทวีปแอนตาร์กติกา หลังจากเดินทางถึงแอนตาร์กติกาแล้ว พวกเขาจะรับเจ้าหน้าที่ประจำสถานีวิจัยนั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังสถานีวิจัยอื่น ๆ ในหมู่เกาะแอนตาร์กติกา ในที่สุด เจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะถูกอพยพไปยังเมืองอูโชยา ในเวลานั้น เจ้าหน้าที่จะเดินทางกลับไปยังยุโรปเหนือโดยเครื่องบิน ในขณะที่เรือวิจัยจะใช้เวลาเกือบ1 เดือนในการเดินทางกลับไปยังท่าเรือต้นทาง ในวันที่2ของการเดินทาง เรือวิจัยได้เข้าสู่ช่องแคบเดรก กระแสลมแรง Roaring Forties ที่เลื่องลือนั้นสมกับชื่อ โดยทั่วไปแล้ว ลมมีความเร็วระดับ 8 ถึง 10 และคลื่นสูงอย่างน้อย 5 เมตร เรือที่แล่นผ่านช่องแคบนี้ ดูเหมือนเรือลำเล็กๆ ในพายุที่โหมรำ ดูเล็กผิดปกติเมื่อมองจากภายนอก เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย และความจริงที่ว่าเรือวิจัยไม่ได้แล่นด้วยความเร็วมากนักทำให้เรือวิจัยยังคงไม่สามารถออกจากช่องแคบเดรกได้ จนกระทั่งวันที่ 3 และลมและคลื่นภายนอกก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เย่เฉิน หยุนรูโก้ และซ่งรูอยู่กำลังฝึกฝนผนึกมือมหาเทพสุริยเทพอย่างมุ่งมั่น หลินว่านเอ๋อ ก็อยู่ในห้องของเธอ ใช้เรือนร่างอันบอบบางต้านทานการขึ้นลงและการโยกเยกอย่างรุนแรงของเรือ ในขณะเดียวกัน ดวงตาสีดำของเธอก็จ้องมองไปยังน้ำทะเลสีดำสนิทนอกหน้าต่าง และคลื่นที่สูงกว่าห้องโดยสาร พร้อมกับกำมัดแน่นด้วยความกังวล ตลอดชีวิตกว่า 300 ปีของหลินว่านเอ๋อ เธอไม่เคยไปทวีปแอนตาร์กติกาเลย เธอรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้ไปแอนตาร์กติกา แต่เธอก็ไม่กล้าลืมความรู้สึกเกรงขามต่อธรรมชาติเช่นกัน ขณะที่เธอมองดูมหาสมุทรซึ่งสูงกว่าตัวเรือซัดเข้าใส่หน้าต่างเรือด้วยแรงมหาศาลทำให้เรือทั้งลำสั่นสะเทือน เธอก็อดรู้สึกกังวลเล็กน้อยไม่ได้ เย่เฉินรู้สึกว่าเรือโคลงเคลงอย่างรุนแรง สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อลืมตาขึ้น คือมองหาหลินว่านเอ๋อ เขาเห็นหลินว่านเอ๋อเกาะโต๊ะเล็กๆที่ติดอยู่กับพื้นไว้แน่น พยายามทรงตัวอยู่ท่ามกลางคลื่นลมแรง เขาจึงรีบเดินเข้าไปจับมือเธอแล้วถามว่า คุณหลิน คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ เมาเรือหรือเปล่าครับ หลินว่านเอ๋อรู้สึกประหลาดใจที่เย่เฉินตื่นจากสมาธิ เธอพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยว่า ขอบคุณที่ห่วงใยนะคะ คุณชาย ฉันไม่ได้เมาเรือ แค่รู้สึกกังวลนิดหน่อย ถึงแม้ฉันจะเคยอยู่บนเรือเดินสมุทรหลายลำแล้ว แต่ไม่เคยเห็นคลื่นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย หลินว่านเอ๋อเดินทางไปมาระหว่างยุโรปและอเมริกา ญี่ปุ่นและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าต้องข้ามมหาสมุทรด้วยเรือ อย่างไรก็ตาม สภาพอากาศในทะเลเกือบทุกแห่งที่เธอแล่นเรือผ่านนั้น ไม่รุนแรงเท่ากับช่วงทศวรรษที่ 1940 ที่มีเสียงคำรามกึกก้อง ไม่ต้องพูดถึงเรือใบ หรือเรือเหล็กพลังไอน้ำในยุคนั้น แม้แต่เรือสมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับการแล่นผ่านบริเวณ Roaring Forties มีเพียงเรือพิเศษที่สามารถทนต่อลมและคลื่นระดับ 10 ขึ้นไป และได้รับใบรับรองเรือขั้วโลกเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้ามาได้ และเรือเหล่านั้นต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ และสามารถผ่านได้เฉพาะเมื่อหน่วยงานทางเรือเห็นว่าเหมาะสมเท่านั้น มิเช่นนั้นอาจเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำได้ เย่เฉินส่งพลังวิญญาณบางส่วนเข้าสู่เส้นลมปราณของเธอผ่านจุดฉีเพาะ พลังกล่าวว่า พลังวิญญาณจะช่วยเสริมความแข็งแรงให้แก่แขนขาของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณรับมือกับพายุได้ เมื่อเราข้ามช่องแคบเดรกและเข้าใกล้ทวีปแอนตาร์กติกาแล้ว พายุจะสงบลง หลินว่านเอ๋อรู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่านภายในร่างกาย ความสมดุลและความแข็งแรงของแกนลำตัวในการต้านทานพายุดีขึ้นอย่างมาก และเธอรู้สึกไม่สบายตัวเท่าเมื่อก่อน เธอพยักหน้าด้วยความขอบคุณ และพูดเบาๆว่า นายท่าน โปรดไปบำเพ็ญภาวนาเถอะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า โอกาสได้มาสถานที่แบบนี้หายากนะ งั้นเรามาชมวิวด้วยกันเถอะ แววตาของหลินว่านเอ๋อฉายแววแห่งความยินดีเล็กน้อย เธอพยักหน้าอย่างเขินอาย